รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สาวๆ mission สามแซบกับสามนักกีฬาเป็นยังไงพร้อมไหม
พร้อมมาก จะทำให้ดีที่สุดเพื่อผู้ชมของเรา
ดีมากงั้นแยกย้ายกันไปเลยนะจ๊ะสาวๆปฏิบัติหน้าที่สวย
สวย คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะชมรับหน้าที่มาดวลแบดกับน้องเมย์ – รัชนกที่สนามซ้อมบ้านทองหยอดค่ะแล้วคุณดูสิคะดูการซ้อมเขาให้ฉันมาดวลแบดกับเขาอันดับแปดของโลกสวัสดีครับสวัสดีครับสวยนะเนี่ยสวยนะเรา
ขอบคุณค่ะพี่ก็เช่นกันค่ะ
<laughs> อุ้ยเล่นกันดูเดือดมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะก็ซ้อมเป็นปกติอะค่ะ
ซ้อมทุกวันมา
ซ้อมทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ
สอนตีหน่อยได้มา
ได้เลยค่ะ
แต่นี่คือเสิร์ฟยังแบบว่าเสิร์ฟไม่เป็นเลยคือแบบคือต้องเสิร์ฟอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้น
แล้วก็วืดอ่ะคือตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันแบบมันไม่สัมพันธ์กันอ่ะ
อ๋อค่ะ
เฮ้ยทำไมเขาเข้าใจเราอ่ะ
เอา <laughs> หนูเข้าใจอ่ะถ้าเราจะเสิร์ฟอย่างถูกวิธีคือเราจะต้องตั้งท่านะคะ
หน่วยก้านใช้ได้ไหม
ใช้ได้อะ <laughs> แล้วก็รอจังหวะแล้วพอไม้ไปเราค่อยปล่อย
ตรงเนี้ยแหละ
ใช่ไหมก็ข้ามก็ก็โอเคอะค่ะ
อ่าก็โอเคมันก็คือ
แต่พอเราพอเราลองไปเรื่อยๆน้ำหนักมันก็จะแรงขึ้น อ่าโอเคแล้วพอเราได้ทำบ่อยๆกล้ามเนื้อมันจะจำถ้าเป็นเกมการแข่งขันสมมุติเรามีจังหวะเราก็จะหยอดหน้าเน็ต
ออโต้ เราเป็นคนรับเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
เอาแค่แค่นี้เลยพี่หนึ่งสองสาม เนี่ยแค่น้ำหนักนิดเดียวเอง
นี่คือการหยอดหน้าเน็ตเหรอ
ใช่แต่ว่าพี่พี่เบากว่านี้นิดนึงหนึ่งสองสาม
ฉันหยอดหน้าเน็ตเหรอเมื่อกี้นะ
เนี่ยค่ะดีกว่าเดิม
โอเคโอเคโอเค
เอาอีกลูกอีกลูกอีกลูก
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
<laughs> อันอันนี้ไม่ได้ค่ะนี่ฟาว
เฮ้ย อ๋อโดนเน็ต
ใช่หนึ่งสองสาม เนี่ยค่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
แล้วสมมติว่าเวลาเราไปเจอแบบว่าคนที่เขาตบแรงๆเงี้ยเราใจเสียปะ
อ่า ไม่อะค่ะเพราะว่าเพราะว่าการฝึกซ้อมของหนูบางทีให้ผู้ชายตบจะแรงกว่า
ไม่ตกใจเลยเหรอ อ๋อ
พี่ชมเคยตีใช่ไหมเคย
เคยตีตอนเด็กๆ
อ๋อไม่ต้องตบก็ได้เอาแบบตีให้ไปฝั่งข้าม ฝั่งตรงข้าม
ตีให้มันข้ามเน็ตไปก็พอใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกดีจริงๆตีให้มันข้ามเน็ตก็พอโอเค
หนึ่งสองสาม
อ้า
<laughs> ใจเย็นค่ะใจเย็นพี่ชม
เอาใหม่
เอาใหม่เอาเนี่ยเสิร์ฟได้แล้ว
ใช่ใช่ทีเดียวเป็นเลย
สองสาม โอ้ข้ามเลย
อย่างนี้ถือว่าหยอดปะ
<laughs> ออก
พอเหอะ เลิก เอาเป็นว่ามีอนาคตมา
มันต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะรับรอง
น้องเขาก็เป็นคนแบบเข้าใจพูดอะนะ เออก่อนที่เราจะแบบว่าได้มืออันดับต้นๆอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
กับตอนเนี้ยที่เราได้แล้วแบบมันทำให้เราต้องแบบว่า ซ้อมหนักขึ้นไหม
คือเราก็ต้องฝึกอย่างเช่นช่วงนี้รับไม่ดีก็จะเน้นรับเวลากลับมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าแบดมินตันมันไม่ได้เกี่ยวกับต้องแข็งแรงต้องอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ณวันนั้นด้วยว่าแบบเราสามารถ
อื ม
ชนะใจตัวเองได้ไหมอะค่ะบางท
อืมีสมาธิ
ความกดดันใช่ความกดดันมันมี
อืม ก็คือมันก็มีปัจจัยหลายอย่างเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเราก็มาอยู่ในยิมกันอย่าบอกนะว่าช่วงแบบช่วงที่แบบว่าว่างจากการซ้อมก็คือยังต้องมายกเหล็กอีก
ก็ในช่วงตอนเช้าค่ะก็จะมีวิ่งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางวันก็จะเป็นพวก weight training อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้คือเราเล่นเองหรือว่ามีเทรนเนอร์อ๋อ
มีมีเทรนเนอร์มีเทรนเนอร์ค่ะเป็น นักวิทย์ค่ะแล้วก็จะเก่งแล้วก็ขึ้นอย่างนี้
I see
อย่างนี้ค่ะ
อุ้ยอันนี้เบาสามโล นี่ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ใช่หลังต้องแบบลงใช่อ่า
อ่ะ ตอนนี้จ่อแล้วนะ
<laughs>
อันดับเก้าแล้วนะตอนเนี้ย
อันนั้น
จ่อละ
อย่างนี้แล้วก็ กระดก
หืม
เราโฟกัสตรงให้มันใช้ข้อมือค่ะ
อืม
ใช่ แล้วมันก็จะแข็งไปเอง แล้วมันจะได้มัดนี้ค่ะ
อืม เออเดี๋ยวเราเล่นบ้างเราจะได้เล่นโทรศัพท์เก่งๆและใช้ข้อมือเยอะ
<laughs> ย่อขึ้น
อ๋อ
ตอนเอาขึ้นย่อ
อืม
อ่า
อืม
ถ้าสวยค่ะสวยกว่าหนูอีก
เออ เอ๊ะ
ไม่แล้วพี่ชมลงลงก่อนใช่พอจะไอ้นี่แล้วค่อยย่อขึ้น
ไงวะ คือเป็นคนที่ coordination ดีมาก
อ่าใช่ ใช่แล้วก็พอจะขึ้น
เงี้ย
สวยค่ะใช่แล้วของพี่ชม
อุ้ย อันนี้เราเล่นแบบซ่อมร่างเป็นคนที่แบบว่า ขาเนี่ย เนื้อเยอะ
อ๋อค่ะ
พูดให้เข้าใจง่ายๆคือขาใหญ่ นะ
<laughs> ค่ะ
ก็ลองมาหมดแล้วทุกวิธีที่แบบไม่ต้องออกกำลังกายอะไรเงี้ย
ค่ะ
หมดไปแบบประเมินค่าไม่ได้แล้วแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรดีเหมือนออกกำลังกายเนาะ
ใช่ค่ะ
จะต้องมีแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็ท่าอย่างเงี้
อ๋ออ๋อกระดกอ่าค่ะค่ะเข้าใจเข้าใจ
ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าตรงนี้มันจะกระชับแต่ว่ามันจะไม่แตะตรงนี้มาก
ตรงนี้ใช่ใช่มันจะไปเน้นหลังข้างด้านด้านหลัง
เพราะว่า ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเป็นสายสควอตเนี่ยตรง
มันได้
มันจะได้ตรงนี้ด้วยแต่ว่าถ้าเล่นมากข้างหน้ามันจะมาไงบอกว่านอนที่นี่ใช่ไหมเมื่อกี้ชี้ให้ดูแล้วตรงนู้นไป
ได้ข้างหน้า ค่ะใช่ใช่สามชั้นค่ะ
อ้าวฉันต้องขึ้นไปชั้นสามเหรอ
ใช่ <laughs> ดู
cardio อีกแล้วอ่ะแล้วที่นี่เราอยู่กับใครบ้างอ่ะ
อ๋ออยู่กับน้องๆค่ะก็เด็กที่เป็นเด็กต่างจังหวัดอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็มานอนแต่ว่าก็เด็กที่บ้านอยู่กรุงเทพก็มีเพราะว่าเราซ้อมกันเช้าไงคะคือพ่อแม่จะมาส่งมันก็ลำบากอันนี้ห้องโค้ชค่ะ
อ๋อ อืม โค้ชเสี่ยสวัสดีครับ อ้าวแสดงว่า
อันนั้นเตียงหนู
เธอมี roommate อะสิ
ก็เนี่ยค่ะใช่หนูนอนหนูนอนรวมหนึ่งสองสามสี่
สี่คน
สี่คนก็
อุ้ยเดี๋ยวก่อนมีดอกไม้วาเลนไทน์
<laughs> รุ่นน้องเอาให้ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ <laughs> หนูโสดค่ะ
เอ้ยใครให้อุ้ยมีโน้ตตรงหัวเตียงด้วยอ่ะ
ไปอ่านได้เลยค่ะจริงๆเป็นน้องผู้หญิงน้องผู้หญิง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอขออ่านก่อนความแจ่นฉัน Happy Valentine's Day from
<laughs> ปลอม
แพรไหม
ชื่อ ใช่ค่ะน้องชื่อแพรไหม
ผู้หญิง
ผู้หญิงใช่บอกแล้วผู้หญิง
ไม่สนุกเลยอะถึงแม้ว่าจะแบบว่าสร้างชื่อเสียงให้กับสนามนะเราแบบว่าเป็นอันดับแปดของโลกก็ไม่ได้มีการอัปเกรดแต่อย่างใดไม่ได้มีห้องส่วนตัว
<laughs> ก็ หนูหนูหนูเองหนูก็ไม่ชอบที่จะแบบเก็บตัวคนเดียวหรืออะไรอย่างนั้นหนูเองหนูก็แบบ
อืม
สนุกไปกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็นอนรวมได้อะไรเงี้ยเป็นปกติ
เออนี่ตุ๊กตาใครอ่ะ
หนูซื้อเองค่ะมันนิ่มดี
เฮ้ยเธอเป็นคนแบ๊วๆหรอ ฮะผ้าห่มเธอก็ลายสนุปปี้นะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออหิวแล้วอ่ะมีอะไรกินมะ อ่ะ มาดูที่โภชนาการของนักแบดกันบ้าง
ค่ะคือหนูก็เป็นคนกินง่ายๆอะค่ะนั้นมากกว่า
แล้วต้องเน้นโปรตีนเยอะๆมาแบบเสริมกล้ามเนื้อ
ก็ต้องก็ต้องเน้นค่ะถ้าช่วงไหนแบบอยากให้มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม แล้วอันนี้คือฝีมือคุณแม่
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่แม่หนูประจำอยู่ที่สโมสร
แล้วทำไมแม่ทำมาจานเดียว
อ้าว <laughs> ตอบไม่ถูกเลย
ฝีมือแม่
<laughs> ค่ะ
หืม เปรี้ยวมากค่ะแม่
เปรี้ยว
happy หนูชอบแบบนี้เลิศเออแล้วคือทำยังไงอะให้แบบว่าแบบว่าเฮ้ยฮึกเหิมเว้ยแบบ อย่างเงี้ยตลอดเวลาแบบ
อันนั้นเหรอคะเราก็ต้องมองว่าเรามีโอกาสพยายามให้กำลังใจตัวเองก็มันก็จะทำให้แบบเรามีกำลัง
นึกถึงชาไข่มุกมา
อะไรประมาณนั้น
<laughs> ไอ้บอกว่าชอบชาไข่มุกมาก
<laughs> ใช่ใช่
เอาล่ะวันนี้เราจะมา ดี ไอ วาย ชานมไข่มุกบ้านทองหยอด
<laughs>
จะกินได้ไหมเนี่ยนมข้นมา
หรอ
ไม่เมนูน่ากินวะยอมไม่ได้
ทำไมหนูพอ <laughs>
ขอชิมหน่อย
หืมเดี๋ยวไม่ขึ้นเลยไข่มุกแน่นมาก
วันนี้เราก็มาเห็นการใช้ชีวิตเมย์นะแล้วก็จากที่เมย์เล่าเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่เล็กจนโตเราก็อยู่ที่นี่เติบโตมาที่นี่แล้วจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จเป็นอันดับแปดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนอนกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเมย์ก็ใช้สตางค์จาก
ค่ะ ใช่ใช่
การแข่งขันของเราเนี่ยแล้วก็ซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่ง อยู่ใกล้ๆนี่เอง
เดินไปได้ค่ะ
แต่ไม่เดินเนาะ
ค่ะ
ปั่นจักรยานไปเหอะปะ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> นะ
ค่ะ
พาไปแจ่นหน่อยมา
<laughs> ซ้ายหน้าเลยพี่
หลังนี้ใช่ไหม
ดิฟไปเลยพี่ชม
ถึงแล้วโหยนี่คือผลงานของน้องเมย์
ใช่ค่ะ
ตบมือหนึ่งแปด แม่ภูมิใจแย่เลย
ทุกคน happy คือทั้งพ่อทั้งแม่คือพ่อกับแม่ไม่มีบ้านที่กรุงเทพค่ะมีแต่ต่างจังหวัดหนูเองหนูก็มีความฝันว่าเอออยากให้พ่อแม่มีความสุขมีบ้านอะไรเงี้ยหนูเองหนูก็พยายามแบบบิ้วความฝันตัวเองแบบพยายามไปให้ถึง
อืม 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 ซื้อนานยัง
ซื้อได้มาเป็นปีกว่าแล้วค่ะ
อืมถ้วยเต็มบ้าน
ค่ะ
ที่สโมก็มี
ถ้วยตรงนั้นเป็นถ้วยใหญ่ๆค่ะแบบถ้วยพระราชทานมากกว่า
อ๋อ เห็นบอกว่าน้องเมย์นี่ก็มีความแบบฮิปสเตอร์เบาๆแบบชอบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
ค่ะ
อุปกรณ์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยกล้องมีหลายตัวนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วยังไงแล้วไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวมา
หนูอยากไปเรียนแต่ว่าหนูไม่มีเวลา
ก็จริง ก็เลยอาศัยทำความเข้าใจเอาเอง
ใช่บางทีก็ดูในอินเทอร์เน็ตเอา ค่ะ
อยากถ่ายเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยมาเน็ตไอดอลที่แบบว่าไฟแรง
อยากค่ะอยากมากเลย <laughs> สวยค่ะ
ไม่รู้ว่าชมฝีมือเขาหรือเขาชมเรา
หนึ่ง โอเค โอเค
อ่าขายาวใช้ได้อ่าวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะก็ได้รู้จักอีกมุมหนึ่งของน้องเมย์นะขอบคุณแทนคุณผู้ชมรายการด้วยนะจ๊ะมาร่วมแซบกับเราอ่ะ
ค่ะ
คุณแม่ วันนี้ลูกสาวเนี่ยคือทำเต็มที่มากต่อไปจะรอดูของคุณแม่นะคะว่าจะ ตบได้ขนาดไหนนะคะรอดูค่ะห้ามอู้นะคะคุณแม่
ข้างบ้านข้างขวาห้ามมีบ่อเพราะไม่งั้นผู้ชายจะมีชู้
อุ้ยตบให้เลยดีอยู่ไหมเดี๋ยวผัว
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยทำให้คนอื่นเห็นเนี่ย
เข้าใจคนอยู่หน้าเตามันอย่างนี้แหละ
ทางนู้นก็ร้อนพี่เมา อยากป้อนหัวใจให้เธอ
ฆ่าฉันเลยดีไหม
<laughs>